คุณผู้ชมครับความเดิมตอนที่แล้ว ก็คือคลิปตอนที่1นะครับซึ่งได้นำเสนอสาระเกี่ยวกับประวัติมวยไทยสายพละศึกษา ซึ่งได้ก่อกำเนิดเกิดขึ้นพร้อมกับการจัดตั้งสามัคยาจารย์ นะครับตามรายละเอียดที่คุณผู้ชมได้ชมคลิปผ่านพ้นผ่านไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของคลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปตอนที่1นะครับเราจะนำเสนอนำความรู้ความเข้าใจ ของคลิปตอนที่2 กันต่อของคลิปตอนที่2นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งในรายละเอียดที่จะได้ชมต่อไปนี้
ในส่วนนะครับ
ก็จะได้พูดถึงในส่วนของตำรับมวยไทย การเปรียบเปรยความสามารถ ในเชิงมวย ตามท้องถิ่นต่างๆอย่างเช่นหมัดหนักโคราช ฉลาดลพบุรี ท่าดีชัยยา ไวกว่าท่าเสา ครบเครื่องเรื่องพละศึกษาประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับหลักการพื้นฐาน
มวยไทยมี
เดียวกันก็คือการใช้หมัดเท้าเข่าศอกนั่นเอง การใช้หมัดเท้าเข่าศอกและศีรษะ หรือที่เรียกว่านวอาวุธ เป็นบ่อเกิดกระบวนการต่างๆนับร้อยๆกระบวนท่า โดยในแต่ละท้องถิ่นได้พัฒนาความสามารถ และความถนัดในเชิงมวยที่แตกต่างกัน สะท้อนออกมาในลักษณะของความชำนาญในเชิงมวยและเทคนิค วิธีโดยเฉพาะการคาดเชือก การเปรียบเปรยความสามารถในเชิงมวยของท้องถิ่นต่างๆอย่างเช่น มันหนักโคราชฉลาดลพบุรี ท่าดีชัยยา ไวกว่าท่าเสา ครบเครื่องพละศึกษานะครับเดี๋ยวรายละเอียดเราไปทำความเข้าใจกับคำกล่าวต่างๆเหล่านี้ครับ คลิปตอนที่2เราจะได้พูดถึงเนื้อหาสาระเกี่ยวกับตำรับมวยไทย วันมวยไทย และก็วันนักมวย นะครับ รายละเอียด อยู่ในเนื้อหาสาระคลิปนี้ครับ คุณผู้ชมครับก็ต้องขอขอบคุณ ทางคณะกรรมการจัดงาน วันจัดงานครอบมงคล ไหว้ครูมวยไทย ของกรมพละศึกษา ซึ่งจัดที่สนามกีฬาแห่งชาติกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมานี้นะครับ ส่วนภาพคลิปต่างๆที่นำมาประกอบการบรรยายก็ได้มาจาก วัน จัดงานครอบ มงคลไหว้ครูมวยณสถานที่นี่เองนะครับต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับคำว่ามวยลพบุรี คำว่ามวยลพบุรีเป็นมวยที่ชก ฉลาด รุกรับคล่องแคล่วว่องไวต่อยหมัดตรงได้อย่างแม่นยำ เรียกว่ามวยเกี้ยวหมายถึงมวยที่ใช้ชั้นเชิงเข้าทำคู่ต่อสู้โดยใช้กลลวงมากมาย เคลื่อนตัวอยู่เสมอ เคลื่อนตัวอยู่เสมอหลอกล่อหลบหลีกได้ดี สายตาดีรุกรับและออกอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกได้อย่างรวดเร็ว จึงได้รับฉายาว่ามวยลพบุรี นั่นเองนะครับ ส่วนมวยโคราชมีการแต่งกายการคาดเชือก การจดมวยการฝึกซ้อม การไร่รำและรูปแบบวิธีการชก ที่เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะการชกหมัดกว้าง หนักหน่วง เรียกว่าหมัดเวียงไฟ หมัดเวียงไฟนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เขาจึงเรียกว่ามวยโคราชนั่นเองส่วนมวยชายานะครับ เป็นศิลปะ มวยประจำถิ่นอำเภอชายาจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นอกจากการใช้หมัดเท้าเข่าศอกแล้วยังมีวิชาการต่อสู้เช่น การทุ่มทับจับหัก การเรียนการสอนเริ่มตั้งแต่เรียนป้องกันตัว ป้องปัดปิดเปิด จากนั้นจึงเรียนลูกไม้มวยไทยต่างๆ ต่างจากมวยทั่วไป ที่เน้นการโจมตี ปรมาจารย์ชัยยาที่มีชื่อเสียงก็คืออาจารย์เขตศรียาภัยนั่นเองนะครับนี่คือฉายามวยชัยยาส่วนมวยท่าเสา ก็หมายถึงมวย ท่าเสาก็คือมวยที่จังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะครับมีความโดดเด่นในการจดมวยกว้างและให้น้ำหนัก ตัวไปทางด้านหลังเท้าหน้าสัมผัสพื้นเบาๆ ทำให้ออกมวยได้ไกลรวดเร็วและรุนแรงหมัดหน้าห่างจากหน้าสูงกว่าไหล่ หมัดหลังจะต่ำและอีก มวยหนึ่งในสายของพระยาพิชัยดาบหัก เป็นทั้งมวยอ่อนอ่อนและแข็ง สามารถรุกรับตามสถานการณ์ รู้วิธีรับ ก่อนรุกเรียนแก้ก่อนผูก เรียนรู้ จุดอ่อนจุดแข็งของตนเองและคู่ต่อสู้ นะครับนี่คือมวยท่าเสาส่วนมวยพละศึกษา
นั่นเอง
มวยพละศึกษาคือมวยที่มีพื้นฐานการฝึกมวย สายอื่นๆมาบ้างแล้ว ก่อนมาเรียนต่อที่สถาบันพละศึกษาเพื่อเรียนรู้กลยุทธ์เพิ่มเติมนอกจากหมัดแล้วยังเน้นความเร็วจังหวะ เข้าจังหวะออกอย่างแคล่วคล่อง ว่องไวเรียกได้ว่ามวยพละศึกษาคือมวยครบเครื่องซึ่งนำสุดยอดของวิชามวยไทยสายอื่นมาประยุกต์ ใช้ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดนั่นเองจึงเรียกว่า มวยพละศึกษาครับ
วันที่ 6
กุมภาพันธ์เป็นวันมวยไทยนั่นเองนะครับที่ได้กำหนดไว้มีที่มาที่ไปอย่างไรตามมาดูนะครับคุณผู้ชมครับ เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีของบรรพชนไทย ผู้ให้การสนับสนุนส่งเสริมและให้ความสำคัญกับมวยไทย ในด้านต่างๆจึงได้จัดให้มีการสถาปนาวันมวยไทยขึ้นโดยการสถาปนา วันมวยไทย ในครั้งนั้นได้มีการประชุม ความคิดจากผู้ทรงคุณวุฒิสาขาต่างๆเพื่อพิจารณาบรรพบุรุษไทยตั้งแต่ พระมหากษัตริย์ จนถึงสามัญ นับจากพ่อขุนรามคำแหงมหาราชสมเด็จ พระสรรเพชรที่2สมเด็จพระสรรเพชรที่8พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระยาพิชัยดาบหัก และนายขนมต้มเมื่อศึกษาพระราชประวัติ พระคุณลักษณะพระเอกลักษณะที่โดดเด่น ด้านศิลปะมวยไทย ของบรรพบุรุษไทย ทั้งหมดแล้วคณะรัฐมนตรีมีมติให้เลือกวันสำคัญ วันใดวันหนึ่งของสมเด็จพระสรรเพชรที่8เป็นวันมวยไทย เนื่องด้วยสมเด็จพระสรรเพชรที่8เป็นพระมหากษัตริย์ที่โปรด การชกมวย และได้เสด็จไปทรงชกมวยกับสามัญชนนอกจากนี้แล้วยังคิดท่าแม่ไม้ไม้กลมวยไทยขึ้นมา เป็นแบบฉบับที่รู้จักกันในนามตำรามวยไทยพระเจ้าเสือ เป็นมรดกตกทอดสืบมาจนถึงปัจจุบัน จึงได้กำหนดในวันเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติ ของสมเด็จพระพุทธเจ้าเสือ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ ของทุกปี ให้เป็นวันมวยไทยนั่นเอง 7 มีนาคมเป็นวันนักมวยสืบเนื่องจากเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในปีพุทธศักราช 2310 ชาวไทยรวมทั้งนายขนมต้ม ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยนายขนมต้มได้สร้างวีรกรรม โดยการชกมวยไทยกับพม่าซึ่งมีประวัติความเป็นมาดังนี้ นายขนมต้มเกิดวันอังคารเดือนยี่ปีมะเมีย พุทธศักราช 2293 ในสมัย พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ ครั้งกรุงศรีอยุธยา ที่บ้านกลุ่มปัจจุบันก็คือตำบลบ้านกลุ่ม อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบิดาชื่อนายเกิดมารดาชื่อนางอีมีพี่น้องสองคนนายขนมต้มต้องอยู่วัดตั้งแต่เด็กๆอายุประมาณ10 ขวบ พ่อแม่ถูกพม่าฆ่าตายหมด และเริ่มฝึกมวยไทยตั้งแต่เริ่มแรกแตกหนุ่มจนในสมัยพระเจ้าเอกทัต กรุงศรีอยุธยา ต้องเสียกรุง ให้แก่พม่าต้มจึงถูกกวาดต้อนไปเมืองพม่า
นายขนม
นายขนมต้มได้สร้างชื่อเสียงให้กับกรุงศรีอยุธยาและชาติไทยโดยอาศัยความสามารถในเชิงหมัดมวย ฟาร์มซึ่งฟาร์มตอนหนึ่งกล่าวไว้ว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาเรามีนักมวยไทยคือนายขนมต้มออกไปแสดงฝีไม้ลายมือถึงเมืองพม่า การชกมวยของนายขนมต้มนั้น ทางวงการมวยของเราได้ถือเป็นวันนักมวยคือวันที่ 17 มีนาคม ในพงศาวดารกล่าวว่าเมื่อพระเจ้าอังวะโปรดให้ปฏิสังขรณ์และก่อเสริมพระเจดีย์เกศธาตุ ในเมืองย่างกุ้งเป็นการใหญ่ครั้นเมื่องานสำเร็จลงในปีพุทธศักราช 2317 พอถึงวันฤกษ์ งามยามดีก็คือวันที่ 17 มีนาคมจึงโปรดให้ทำพิธียกฉัตรใหญ่ขึ้น ไว้บนยอด เป็นปฐมฤกษ์และทรงเปิดงาน มหกรรมฉลองอย่างมโหฬาร ขุนนางพม่ากราบทูลว่านักมวยไทยมีฝีมือยิ่งนักนักมวยไทยมีฝีมือยิ่งนัก พระเจ้าอังวะจึงตรัสให้เอาตัวนายขนมต้มนักมวยดีมีฝีมือตั้งแต่กรุงเก่ามาถวายพระเจ้าอังวะว่าให้จัดมวยพม่าเข้ามาเปรียบชกกันกับนายขนมต้มโดยจัดให้ชกต่อหน้าพระที่นั่งปรากฏว่านายขนมต้มชกชนะพม่าไปไม่ทันถึงยก ก็แพ้ถึง9 คน 10 คน ก็สู้ไม่ได้ <laughs> สุดยอดมากๆนะครับนายขนมต้ม หลังจากนั้นพระเจ้าอังวะทอดพระเนตรยกพระหัตถ์ตบพระอุรา สัตย์สรรเสริญนายขนมต้มว่า ไทยนี้มีพิษทั่วตัวไทยนี้มีพิษทั่วตัวแม้มือเปล่าไม่มีอาวุธเลยแม้สู้ได้คนเดียวชนะถึง9คน10คนนี่เป็นคำกล่าวของพระเจ้าอังวะนี่ที่ชื่นชม นักมวยไทยนายขนมต้มในยุคสมัยนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ฉะนั้นวันมีชัยของนายขนมต้มก็คือวันที่ 17 มีนาคมจึงถือเป็นวันเกียรติประวัติของนักมวยไทย สำหรับชาวพระนครศรีอยุธยาได้สำนึกในบุญคุณของนายขนมต้มและถือเป็นเกียรติศักดิ์ คนดีศรีอยุธยาจึงได้พร้อมใจการสร้างอนุสาวรีย์นายขนมต้ม ไว้บริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้ลูกหลาน ไทยยึดถือเป็นแบบอย่าง สืบไปนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับคลิปตอนที่2ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังมีต่อคลิปตอนที่3นะครับคุณผู้ชมครับ อย่าหนีไปไหนนะครับ ติดตามคลิปตอนที่3กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับมีเนื้อหาสาระดีๆเยอะแยะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอ ที่ได้ทำเป็น YouTube ของวิเชียรบ้านทุ่ง เน้นเนื้อหาสาระ ความรู้ในเรื่องของ ประวัติศาสตร์มวยไทยสายพละศึกษานะครับโดยเสาหลักของงานนี้นะครับก็คือรองศาสตราจารย์ฟองเกิดแก้ว นะครับและทีมงานเป็นผู้หาข้อมูลมาป้อนให้กับวิเชียรบ้านทุ่งได้นำเสนอคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้น ติดตามต่อ ในคลิปตอนที่3กันต่อนะครับ